สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำน้ำอัดลมปั่นค่ะ ก็จะมีทั้งโค้กนะคะ แล้วก็น้ำแดง น้ำเขียว แล้วก็น้ำส้มค่ะ ซึ่งวิธีปั่นก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะสำหรับน้ำอัดลมนะคะที่จะนำมาปั่นเป็นตัวอย่างให้ดูวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นขวดเล็กนะคะ ขวดขนาด 450 มิลลิลิตรค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 รสชาตินะคะ ที่จะมาปั่นวันนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติแรกก็จะเป็นโคลานะคะ เป็นของโค้กค่ะ หรือจะใช้เป็นเป๊ปซี่ หรือว่าเป็นเอส เป็นยี่ห้ออื่นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแดง น้ำเขียว แล้วก็น้ำส้มค่ะ พวกนี้จะเป็นของแฟนต้านะคะ หรือจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้หมดเหมือนกันเลยค่ะ ขวดประมาณนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาราคาขวดละ 15 บาทค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำอัดลมที่เป็นขวดแก้วก็ได้นะคะ ก็เอาตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะปั่นเป็นตัวอย่างให้ดู 1 รสชาติก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะปั่นเป็นโค้กก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าทั้งหมด 4 ตัวนี้นะคะ เราจะใช้วิธีปั่นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะขอปั่นแค่โค้กนะคะ ทั้งหมดถ้าใครอยากจะปั่นเป็นน้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีการปั่นแบบโค้กได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยดีกว่านะคะ ปั่นยังไงให้คงความอร่อยแล้วก็ซ่าอยู่ค่ะ เริ่มจากเตรียมโถปั่นเลยค่ะ เราจะปั่นโค้กนะคะ นี่เลย และสำหรับน้ำแข็งนะคะ เราจะปั่นเป็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราก็จะตักน้ำแข็งมาแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลย สำหรับน้ำแข็งนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องตักพูนแก้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาปั่นออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเหลือเยอะค่ะ ก็ให้ตักพอดีแก้วเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทโค้กค่ะ นี่เลยนะคะ ลงไปในโถปั่นนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่เทหมดขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะเหลือไว้สักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปั่นเลยค่ะ เราจะไม่ใส่อย่างอื่นเพิ่มนะคะ ส่วนพวกรสชาติน้ำต่างๆนะคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับโค้กเลยค่ะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ แล้วก็จะปั่นเหมือนกันหมดเลยทุกรสชาตินะคะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมไปเทใส่แก้วได้เลย นี่นะคะ ปั่นมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเทใส่แก้วเลยนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ และก่อนที่เราจะเทน้ำปั่นใส่แก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำโค้กที่เราเหลือไว้นะคะ ใส่แก้วด้านล่างก่อนค่ะ เพื่อเพิ่มความซ่าแล้วก็ความอร่อยของโค้กยังคงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าเรานำไปปั่นกับน้ำแข็งก็อาจจะมีจืดบ้างนะคะ เราก็เลยจะต้องเหลือน้ำโค้กไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ยังคงความซ่าแล้วก็ความอร่อยนะคะ แต่ว่าเรายังคงจะไม่เทหมดนะคะ จะเหลือไว้ประมาณนี้อีกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำโค้กที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่แก้วได้เลย ก็จะค่อยๆตักใส่ก่อนนะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะกระเด็นหกเลอะเทอะหมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆเทค่ะ เพราะว่าด้านล่างเป็นน้ำเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ และสำหรับรสชาติอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดง น้ำเขียว น้ำส้มนะคะ ที่เป็นน้ำอัดลมนะคะ เราจะใช้วิธีปั่นแบบเดียวกันกับน้ำโค้กอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้ปั่นให้ดูนะ แต่ว่าเราปั่นแค่โค้กให้ดูนะคะ ให้ใช้วิธีปั่นเดียวกันกับโค้กได้เลยค่ะ และในส่วนของน้ำที่เราเหลือไว้นิดหน่อยเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเทใส่แก้วด้านบนเลยค่ะ ก็จะเทผ่านรูของฝานะคะ ลงไปเลยค่ะ เขาก็จะเต็มแก้วพอดีเลยนะคะ ส่วนน้ำอื่นๆก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเหลือไว้เหมือนกัน แล้วก็เทลงไปแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะช่วยให้น้ำอัดลมของเรายังมีความซ่าอยู่นะคะ สังเกตไหมคะ เวลาเราเทลงไปเขาก็จะมีฟองซ่าๆขึ้นมาค่ะ จะทำให้น้ำอัดลมของเรายังมีความซ่า แล้วก็ทำให้น้ำอัดลมของเราไม่จืดจนเกินไปค่ะ เวลาปั่นออกมาแล้วก็เวลาทานเขาก็จะได้รสชาติของตัวน้ำอัดลมอยู่ค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับน้ำอัดลมปั่นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นฟองอากาศไหมคะ ความซ่าของเขายังมีอยู่นะคะ รับประกันความซ่าเลยค่ะ แล้วก็รับประกันความอร่อยยังคงความเป็นน้ำอัดลมอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำไปปั่นกันดูได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ